สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของหวานกันค่ะ ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนเนาะ ก่อนที่จะฝนเนี่ยมันจะมีความร้อนอบอ้าวเสมอเลยนะคะ วันไหนที่ร้อนอบอ้าวมากๆ สิ่งที่เราต้องการในช่วงเวลาแบบเที่ยงวันเนี่ยก็น่าจะเป็นของหวานเย็นๆให้มันชื่นใจนะคะ วันนี้เราก็เลยจะชวนเพื่อนๆมาทำเป็นไอศครีมโยเกิร์ตค่ะ เป็นสูตรที่ทำง่ายมากๆ แล้วก็ไม่ต้องใช้เครื่องตีเลยนะคะ ทำแบบบ้านๆง่ายๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้มีอะไรบ้างค่ะสำหรับวัตถุดิบในการทำนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยอันนี้เป็นวิปปิ้งครีมนะคะ เราใช้วิปปิ้งครีมแบบ วิปปิ้งครีมแท้นะคะ เขาจะมีรสชาติที่อร่อยกว่าวิปปิ้งครีมแบบเทียมนะคะ อันนี้เราใช้ทั้งหมด 250 ml ค่ะ มีโยเกิร์ตค่ะ เราจะใช้ทั้งหมด 250 ml หรือว่า 250 กรัมนั่นแหละค่ะ แล้วก็มีอันนี้เป็นผลไม้สดก็เราจะใส่เป็นมะม่วงนะคะ คือใครจะใส่ผลไม้ชนิดอื่นก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ กีวี เบอร์รี่ต่างๆนะคะ ใส่ได้เหมือนกันเลย หรือจะไม่ใส่ก็ได้ อันนี้เราแค่เพิ่มความแบบมีรสมีชาติของมะม่วงเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ความหวานที่เราจะใช้วันนี้เราจะใช้เป็นน้ำผึ้ง ใครไม่สะดวกใช้น้ำผึ้งสามารถใช้เป็นน้ำตาลไอซิ่งแทนได้นะคะ หรือว่าน้ำตาลทรายก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเราใช้น้ำผึ้งเนี่ยเขาจะมีความหอมมากกว่าตัวโยเกิร์ตเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะชอบกินกับน้ำผึ้งนะคะ มันก็จะเข้ากันได้ดีมากๆเลยนะ แล้วก็น้ำผึ้งอย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะหวานมากเกินไปนะ เพราะว่าโยเกิร์ตเนี่ยก็มีความหวานอยู่แล้วนะคะ วัตถุดิบของเรามีเพียงเท่านี้เลย เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วยการตีวิปปิ้งครีมนะคะ ให้เขามีความตั้งยอดอ่อนนะ วันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นสูตรง่ายๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ใช้เครื่องตีไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ ใช้แค่ตะกร้อมือก็พอนะ ตอนนี้นะคะเราก็ตีจนวิปปิ้งครีมของเราเนี่ยตั้งยอดอ่อน เอาแค่อ่อนแบบอ่อนมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องให้ตั้งยอดแบบแข็งเป็นแบบเป็นครีมที่เราจะเอาไปแต่งหน้าเค้กแบบนั้นไม่ใช่นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพอได้ลักษณะแบบนี้เราก็จะใส่โยเกิร์ตลงไปค่ะ โยเกิร์ตของเราเป็นรสชาติแบบธรรมชาตินะคะ ใครอยากทำรสชาติอื่นก็ได้นะ พอใส่โยเกิร์ตเสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งเนี่ยเราไม่ได้ใส่เยอะเลยนะ เรากลัวว่าเดี๋ยวมันจะหวานมากเกินไปนะคะ ใส่ให้พอมีกลิ่นหอมๆก็พอเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะ ทั้งวิปครีม ทั้งโยเกิร์ต ทั้งน้ำผึ้งนะคะ ก็คนให้เขาเข้าๆกันเลย เสร็จเรียบร้อยนะคะ คนจนเขาเข้ากันได้เนียนแบบนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้ สุดท้ายเราก็จะใส่เนื้อผลไม้สดของเราลงไปนะคะ ซึ่งวันนี้เราเลือกใส่เป็นมะม่วงนะ ใครไม่ชอบมะม่วงจะเป็นสตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ ราสเบอรี่ หรือว่าผลไม้ชนิดอื่นๆได้หมดเลย อันนี้เราก็คนนิดหน่อยให้เขาพอเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาตัวถ้วยอันนี้เนี่ยนะคะ ไปแช่ช่องฟรีซได้เลยนะคะ แล้วก็รอจนกว่าเขาจะเริ่มมีความเซ็ตตัว แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาเขาออกมากวนๆๆๆเพื่อทำลายตัวผลึกน้ำแข็งที่มันจะเป็นเกล็ดๆนะคะ ตัวเนื้อโยเกิร์ตไอศครีมของเราเนี่ยมันจะได้เนียนๆนะ อันนี้เดี๋ยวเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็แช่เย็นเขามาประมาณชั่วโมงครึ่ง เขาก็จะมีความเซ็ตตัวบ้างในบางส่วนนะคะ เราจะต้องเอาเขามาคนแบบนี้ ถ้าเราอยากให้เนื้อไอศครีมของเราเนี่ยมีความเนียนๆนะคะ ก็เอาเขามาคนๆเลยเพื่อให้ตัวผลึกน้ำแข็งเนี่ยที่มันเป็นเกล็ดๆเนี่ยนะคะ เขาแตกออกนะ เนื้อไอศครีมของเราจะได้เนียนๆ วิธีทำเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ แช่จนเขาเซ็ตตัว แบบไม่ต้องเซ็ตตัวเป็นไอติมขนาดนั้นก็ได้นะคะ คือเขาแค่พอแบบเริ่มเซ็ตตัวอะไรอย่างเงี้ย เราก็เอาเขาออกมาคนเลยนะ เนี่ยค่ะ กวนๆคนๆเขานะคะ แล้วเราก็เอาเขากลับไปแช่ตู้เย็น แช่ช่องฟรีซเหมือนเดิมนะคะ ให้เขามีความเซ็ตตัวจริงๆก็ควรจะมากกว่านี้นิดนึง อันนี้ยังคงเหลวไปนิดนึง ก็ให้เขาเซ็ตตัวแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาออกมาคนอีกนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ทิ้งเขาไว้อีกประมาณชั่วโมงกว่านะคะ จนเขามีความเซ็ตตัวเพื่อนๆดูนะเนี่ย เวลาที่เราไม่เอาออกมาคนเนี่ย ถ้าเราไม่เอาออกมาคนอะแบบนี้จริงๆสามารถกินได้ไหมกินได้เลย คือพอมันเซ็ตตัวแล้วมันก็คือไอติม เพียงแต่ว่ามันจะไม่ใช่ไอติมที่เป็นเนื้อเนียน เขาจะมีความเป็นเกล็ดน้ำแข็ง ไม่แน่ใจว่าในกล้องเพื่อนๆจะเห็นไหมนะคะ เนี่ยเขาจะเป็นเกล็ดเกล็ดเกล็ดเหมือนแบบ มันเหมือนไม่ใช่เนื้อไอติมที่เป็นไอติมแบบเนียนๆจริงๆอะนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเอาเขาออกมาขูดขูดคนๆนะคะ เพื่อให้เนื้อไอติมเนี่ยมันเนียน
อยากได้เนียนแค่ไหนเราก็ คอยเอาเขาออกมาแบบบี้ๆป้ายๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลยนะ4ครั้งก็ได้5ครั้งก็ได้แต่จริงๆเราคิดว่าเดี๋ยวครั้งนี้เราก็จะพอแล้วเพราะว่าดึกแล้วนะคะจะเอาออกมาคนอีกทีก็พรุ่งนี้เลยนะแล้วก็สำหรับเราก็คือจริงๆเรากินได้เลยนะแบบไม่ติดเพราะว่าทำกินเองเนาะแล้วก็ มันจะได้ไม่เสียเวลา มากไปกว่านี้นะคะจริงๆอะแค่ตอนนี้ก็คือกินได้อร่อยละแต่สัมผัสมันอาจจะยังไม่ได้เนียนที่สุดไงก็นั่นแหละนี่เดี๋ยวเราคนอีกทีนึงนะคะก็ขูดๆคนๆเขาแบบนี้เลยนะ
พอเราคนครั้งนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาเข้าไปแช่ตู้เย็นเหมือนเดิมเลย จนกว่าเขาจะเซ็ตตัวดีแล้วค่อยเอามาจัดเสิร์ฟนะคะ อยากได้เนื้อเนียนกว่านี้สามารถแช่จนเซ็ตตัวแล้วก็เอามาคนคนคนขูดขูดขูดแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นใหม่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เนื้อเนียนตามที่เราต้องการนะคะ แต่สำหรับเราแค่นี้พอแล้วค่ะ จริงๆเรากินได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่แช่ตู้เย็นเลยนะคะ แต่ว่าพอทำคลิปให้เพื่อนๆดูก็เลยอยากจะ ให้มันดูมีความประณีตแล้วก็ละเอียดนิดนึงนะ อันนี้เป็นอันใช้ได้เดี๋ยวเอาไปเข้าตู้เย็นพักให้เขาเซ็ตตัวดีกันค่ะ เพียงเท่านี้นะคะเราก็จะได้ไอศครีมโยเกิร์ตมะม่วงไว้รับประทานแล้วนะคะ วันไหนร้อนๆเนี่ยก็เอาออกมากินชื่นใจแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญทำง่ายโดยไม่ต้องใช้เครื่องตีเลยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปนะคะ ซึ่งเราจะลงคลิปทุกวันตอน1ทุ่มตรงก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจค่ะ ถ้าหากว่ามีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ